ตอนที่ 32 หากเจ้าอยากให้เขาอยู่ในโอวาท เจ้าต้องประสบความสำเร็จให้จงได้ เพียงเท่านี้เขาก็ไม่กล้าต่อกรกับเจ้าแล้ว ทำไมท่านปู่ถึงพูดเช่นนั้นล่ะ ขอรับ ยังไงเสีย ข้ากับเจ้าสองก็เป็นพี่น้องกัน หากจะต้องกล่าวโทษใครสักคนก็คงจะมิพ้นพ่อของเจ้า ท่านปู่ ในปีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือขอรับ มิใช่เรื่องของเด็ก รู้เอาไว้เป็นเพราะว่า เจ้าคือคนของตระกูลหลิน เป็นหลานชายของข้า และเป็นหลานชายที่ข้ารักมากที่สุด และข้าก็ไม่สนว่าหลานคนอื่นจะมีชีวิตอย่างไร มีเพียงเจ้าที่ข้าสนใจ ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่เห็นด้วยกับความคิดของข้าก็ตาม ตระกูลหวังเองก็ตกแต่งเป็นภรรยาของพ่อเจ้า ถึงแม้ว่าเจ้าอาจจะไม่ชอบใจนัก แต่นางก็เป็นภรรยาของพ่อเจ้า เพราะฉะนั้นเคารพนางเสียหน่อย จะได้ไม่โดนต่อว่าไร้การอบรมสั่งสอน เจ้าจงหัดมีจิตใจเมตตาต่อผู้ด้อยแต่เนิ่นๆ ข้าจะทำตามคำสั่งของท่านปู่ขอรับ ข้าจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้เพื่อจะได้เป็นหน้าเป็นตาแก่วงศ์ตระกูล ข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถขอรับ ท่านปู่จะได้มิเหนื่อยเปล่า พี่หญิงเจ้าคะ ช่วยพี่ชายข้าด้วยเจ้าค่ะ เสี่ยวเวยเหรอ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เกิดเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้ากับพี่ชายถูกจับแยกกันอยู่ชั่วคราวเจ้าค่ะ พอวันนี้ก็เกิดเรื่องขึ้นอีก เพราะเงินปันส่วนสูญหายไปเจ้าค่ะ พี่โดนขังอยู่ภายในจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาเลยเจ้าค่ะ ข้ามิอยากกลับไปขอความช่วยเหลือจากที่บ้าน มีเพียงพี่หญิงที่ข้านึกถึงเท่านั้นเจ้าค่ะ มิต้องกังวลใจไปหรอก ข้าอยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะไปจัดการให้เจ้าเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าจะไปที่ใดกันหรือ วันนี้หลินจิ้นก็มิได้มาเรียน หลิวอี้เจีย ข้าเลยว่าจะแวะไปดูเขาสักหน่อย งั้นก็ไปพร้อมกันเลยสิ แล้วทำไมเจ้าถึงแต่งตัวแบบนั้นล่ะ เพราะท่านพ่อคิดว่าข้าไม่เอาไหน เลยลงโทษข้าน่ะสิ เจ้าเองก็แต่งตัวแปลกๆ อย่างกับเด็กผู้ชาย ฟาร์มเล็กๆ นี่คือที่ที่ข้ากับพี่ชายย้ายมาอยู่เจ้าค่ะ ทำไมแม่นางถึงมาอยู่ที่นี่หรือ หรือว่าจะรู้เรื่องของเหรินจิ้นแล้ว เลยรีบมาช่วยเขา แล้วเหรินจิ้นอยู่ที่ใดหรือ พี่ชายข้าขังตัวเองอยู่ภายใน มิยอมออกมาเลยเจ้าค่ะ เขาคงมิได้คิดจะทำอะไรโง่ๆใช่หรือไม่ งั้นข้าจะไปเคาะประตูเรียกดู